ทำไมถึงชอบที่นี่นะคะ
เอ่อมันมีความสุขครับมันเข้ามาแล้วมันอารมณ์แบบมีพลังบวกอะครับ
อื
ก็เลยแบบว่าเออเฮ้ยอารมณ์แบบว่าเหมือนกับเราเข้ามาร้านเหล้าแล้วเราชอบที่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ม อ่า feel นั้น
ครับแล้วก็มีเพื่อนๆที่น่ารักมีทั้งขนมทั้งอาหารอร่อยเต็มไปหมดเลยผมก็เลยมาแล้วก็เดิมทีผมก็ชอบโมเดลอยู่แล้วด้วยเมื่อก่อนผมไม่เคยไม่เคยได้ต่อโมเดลนะ
ค่ะ
ครับก็มีแต่ซื้อซื้อเก็บไว้อย่างเดียวก็แอดก็สั่งแอดมินแอดมินอยากได้โมเดลตัวนี้ตัวเนี้ยเขาก็โทรสั่งไปตีสองตีสามผมก็ผมก็โทรไปหาเขาได้
อืม อ่า
อย่าพูดอย่างนั้น
นะ
เดี๋ยวคนอื่นจะโทรตาม
นะ
อ่า
เดี๋ยวมึงโดนกูด่านะก็อีกรอบมึงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับแอดมินด่า <laughs> เดี๋ยวบอกไม่เป็นไรแอดมินสั่งได้
เหมือนให้พร
ด่าเหมือนหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ
พรเหี้ยที่เราเนี่ย
แต่ก็ถือว่าเออเป็นเรื่องราวดีๆนะพอมันได้ฟังว่าเออทำไมถึงมาที่นี่เพราะที่นี่มีแต่พลังบวก
ก็เลย ใช่
ใช่มันมันก็จะเป็นแบบอ่ะคนอื่นเขาก็จะคิดว่าเออมาแต่ไม่รู้จักใครทำหน้างงๆอย่างเงี้ยเนาะ
อือฮึ
ไม่กล้ามาอย่างเงี้ยแต่ถ้ามาปุ๊บเออเราได้มาซึมซับได้รู้จักพื้นที่ได้รู้จักวิธีการต่อโมเดลอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ได้มาเรียนรู้วิธีต่อนะครับตอนแรกผมก็ต่อไม่เป็นหรอกถ้าไม่ไม่มาผมก็ต่อไม่เป็นนะ
อันนี้ดี อืม ใช่เพราะว่าบางอย่างที่เราไม่รู้ไงถูกป่ะเนาะ
ฮะ ใช่
เราจะได้ถามได้เลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่างมอยู่คนเดียว
อือฮึถ้าให้ผมไปดูที่ YouTube อะไรเงี้ยผมก็
วันนั้นมาต่อดีไหมนะ
ทำไม่เป็นหรอกครับ มัน YouTube มันถามตลอดไม่ได้
ไม่หมายถึงว่ารอบรอบอื่นวันไหนที่เรามา
ก็รอบหน้าก็ได้
อ๋อ
เอาตัวที่เราทำสี.